Attention please, passenger on arrival of EDL Airlines flight EDL2021 from Bangkok.
See, baby, you got me, even though you perform.
Please select your baggage counter number 10.
สวัสดี ค่ะพบกับรายการ Thursday Morning เที่ยวทิป by ครูแคทเป็น part ที่ 2 ค่ะ หลังจาก part ที่แล้วนะคะครูแคทเป็น Air Hostess ไปแล้ว แต่แบบว่ายอดไลค์ยอดแชร์ไม่ถึง 10 ล้านก็เลยถูกเปลี่ยนนะคะ จาก Air Hostess มาเป็น Ground Staff ค่ะ Ground Staff ก็คือพนักงานภาคพื้นดินนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินหรือว่าที่อื่นๆ ที่ทำงานอยู่ภาคพื้นดินนะคะ ใช้คำว่า Ground Staff สำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินค่ะ หลังจากที่ EP ที่แล้วพูดถึง 5 ขั้นตอนในการเตรียมตัวกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาลงลึกถึงการจองตั๋วเครื่องบินค่ะ ว่าจองตั๋วยังไงให้ได้โปร และจองตั๋วยังไงให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ ก่อนที่จะไปจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เราจะมาพูดถึงสายการบินค่ะที่ติด10 อันดับแรกนะคะของสายการบินที่ดีที่สุดประจำปี 2021 ค่ะ จัดอันดับโดย World Airline Award นั่นเองค่ะ จะมีสายการบินอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ สายการบินเริ่มที่อันดับที่ 10 เลยค่ะ อันดับที่ 10 นะคะคือ Cathay Pacific Cathay Pacific เป็นสายการบินประจำชาติฮ่องกงนะคะ อันดับที่ 9 Virgin Atlantic Virgin Atlantic สายการบินนี้เราอาจจะไม่คุ้นหูค่ะ เพราะว่าเป็นสายการบินของอังกฤษค่ะ อันดับที่ 8 สายการบิน Etihad Airways Etihad Airways เป็นสายการบินของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ อันดับที่ 7 Delta Airlines Delta Airlines นะคะ เป็นสายการบินของอเมริกาค่ะ อันดับที่ 6 All Nippon Airways All Nippon Airways หรือ ANA ค่ะ เป็นสายการบินของญี่ปุ่น สายการบินนี้อาจจะคุ้นหูคนไทยเป็นอย่างดีนะคะ สายการบินอันดับที่ 5 ค่ะ Singapore Airlines Singapore Airlines สายการบินเนี้ยก่อนโควิดอ่ะมีโปรเยอะเหมือนกันนะคะ อันดับที่ 4 Eva Air Eva Air เป็นสายการบินของไต้หวันค่ะ อันดับที่ 3 Qatar Airways Qatar Airways อันดับที่ 2 British Airways British Airways และสายการบินอันดับที่ 1 สายการบินที่ดีสุดที่จัดอันดับโดย World Airline Award นะคะ คือ Emirates ค่ะ Emirates เมื่อเราได้สายการบินที่ดีที่สุด 10 อันดับแล้ว ถ้าใครอยากลองนะคะ หลังหมดโควิดแล้วก็เก็บตังค์เอาไว้ค่ะ บางสายการบินก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ แต่บางสายการบินก็แพงนิดนึง ถ้าใครอยากลองว่าสายการบิน 10 อันดับแรกที่ดีที่สุดเนี่ยเขาเป็นยังไง บริการดีขนาดไหน เก็บตังค์เอาไว้หมดโควิด แล้วบินไปกันค่ะ เมื่อเราได้สายการบินแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มจองตั๋วเครื่องบินกันเลยค่ะ การจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เราครั้งนี้นะคะ เราจะจองผ่านเว็บไซต์ของสายการบินค่ะ เข้าไปที่เว็บสายการบินที่เราต้องการได้เลย ทุกๆเว็บไซต์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเหมือนๆกันค่ะ ก็จะเริ่มที่ หน้าแบบฟอร์มนะคะ ที่มีคำว่า from to แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากอันแรกนะคะคำว่า from ก็คือเราบินจากสนามบินไหนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยทุกๆเว็บไซต์มันก็จะเริ่มที่ city นะคะ หรือว่าเมืองที่เราจะบินนะคะ ยกตัวอย่างที่เมืองไทยนะคะ ก็จะเป็น Bangkok ค่ะ บางสายการบินจะบินทั้งดอนเมืองและสุวรรณภูมินะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็น แยกแยะนะคะก็คือ BKK หรือ DMK ที่ต่อท้ายเมืองค่ะ เขาก็จะเป็น Bangkok แล้วก็วงเล็บ BKK หรือ Bangkok วงเล็บ DMK ตอนที่เราเลือกนะคะ เราก็เลือกให้ดีๆนะคะ BKK คือสุวรรณภูมิ DMK คือดอนเมืองค่ะ ถ้าเกิดเราเลือกผิดไม่ดูให้ดีๆ ตอนขึ้นเครื่องขึ้นผิดสายการบิน ขึ้นผิดสนามบินก็คือตกเครื่องนะคะ เพราะว่าระยะทางไกลกันมากเลยค่ะ หลังจากเลือก from เลือก to เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นเลือกตั๋วโดยสารค่ะ ตั๋วนะคะ เราจะเลือกแบบไปกลับ เลือกแบบ one way หรือ multi city นะคะ ไปกลับเนี่ยก็จะเป็นตั๋วที่เขาจะเขียนว่า round หรือบางเว็บไซต์ก็จะใช้คำว่า return ค่ะ อันนี้ก็คือเมื่อเราคลิกตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเลือกได้ทั้ง วันที่ไปและวันที่เราจะกลับค่ะ แต่ถ้าเลือก one way ไปแล้วไม่กลับไม่อยู่แล้วค่ะประเทศไทย ก็ one way นะคะ จะเลือกได้แค่วันที่ไปวันเดียวค่ะ multi city บางเว็บไซต์จะใช้คำว่า multiple destination ก็คือการที่ไปเที่ยวหลาย ๆ เมืองพร้อมกัน อย่างเช่น เราไปครั้งเดียวอยากจะไปให้คุ้ม ไปญี่ปุ่นลงโอซาก้าต่อจากโอซาก้าไปโตเกียวแล้วให้กลับเมืองไทย แบบนี้เลือก multiple destination หรือ multi city จองทีเดียวจองพร้อมกันทุกเมืองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเลือกตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหน้าต่อไปค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกเวลาที่เราต้องการเดินทาง ซึ่งแต่ละเวลาค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่ากันค่ะ ก็ให้เลือกที่ความสะดวกของเรา และดูที่ราคาที่ต่ออยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ว่าเราพึงพอใจที่ราคาไหน เวลาอะไรนะคะ ถ้าใครเลือกแบบ round trip หรือไปกลับก็จะเลือก2ครั้งก็คือ เวลาที่เราไปเที่ยว และเวลาที่เรากลับมาประเทศไทยค่ะ หลังจากที่เลือกเวลาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลของผู้โดยสารค่ะ ข้อมูลของผู้โดยสารเนี่ยทุกคนจะต้องระวังให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะชื่อและนามสกุลจะต้องตรงกับพาสปอร์ตของเราค่ะ พาสปอร์ตของเราชื่อนามสกุลพิมพ์ยังไง ตรงนั้นเราก็ต้องพิมพ์แบบนั้นเลยนะคะ เป๊ะๆค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าพิมพ์ผิดตัวหนึ่งบางสายการบิน โดยเฉพาะสายการบิน low cost เนี่ย การเปลี่ยนชื่อนะคะ หรือแก้ไขชื่อเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างแพงเลยค่ะ ดูให้ละเอียดค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าของ add on add on เนี่ย ถ้าเป็น full service นะคะ ก็จะมีให้เลือก ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ก็มีน้อยค่ะ เพราะส่วนใหญ่ full service ก็คือจะครบวงจรอยู่แล้ว แต่ถ้า low cost สายการบิน low cost ที่เป็นสายการบินราคาถูกเนี่ย ค่าใช้จ่ายส่วนนี้แพงมากๆ การเลือกแบบหน้ามืดก็คืออาจจะทำให้ราคาตั๋วพุ่ง กลายเป็นว่าเราจะได้ตั๋วในราคา full service แต่บิน low cost ก็ได้นะคะ อันดับแรกก็คือการเลือกสัมภาระค่ะ ถ้า full service เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีสัมภาระมาให้อยู่แล้วอย่างน้อยๆเนี่ย 20 กิโลค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น low cost เขาจะไม่มีสัมภาระมาให้เลย เราก็เลือกเลยค่ะ 10 กิโล 15 กิโล 20 กิโล แล้วแต่ว่าเราอยากจะช็อปมากช็อปน้อยเอาของไปเยอะขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เลือกสัมภาระเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการเลือกอาหารค่ะ ถ้าเกิดเป็น full service เนี่ย มันก็จะมีส่วนที่เป็นอาหารฟรี หรือบางคนที่เป็นมังสวิรัติก็อย่าลืมเลือกตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ ว่าเป็นวีแกนหรือมังสวิรัติค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณก็จะไม่ได้มังสวิรัติอย่างที่ต้องการนะคะ เขาจะเตรียมพิเศษให้กับเราค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น low cost ถ้าเราไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ต้องเลือกไม่ต้องกินก็ได้ค่ะ แป๊บเดียวนอนแป๊บเดียวถึงที่หมาย จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ ต่อไป เป็นที่นั่งค่ะ ที่นั่งตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น full service เนี่ย ตรงส่วนไหนที่เป็นที่นั่งฟรี เขาก็จะขึ้นบนแผนผังเครื่องบินให้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ที่ที่ดีๆหน่อย ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ แต่ถ้าเป็น low cost ตรงส่วนนี้เสียค่าใช้จ่ายทุกที่นั่ง เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้ค่ะ เราไปเลือกเอาหน้างานตอนที่เราเช็คอินก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากเลือกแบบติดริมทางเดิน หรืออยากเลือกแบบติดหน้าต่างนะคะ เราก็เลือกได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเราขอเขาแล้วก็พูดภาษาไทยไปเลยถูกไหมคะ แต่ถ้าเราจะกลับมาเมืองไทย แล้วเราอยากได้ที่นั่งทางเดิน ที่นั่งติดริมหน้าต่างจะพูดว่าอย่างไร ที่นั่งติดริมทางเดินนะคะ จะใช้คำว่า aisle seat aisle seat A I S L E aisle นะคะ ไม่ออกเสียงตัว S ค่ะ ไม่ใช่ aisle นะคะ อย่าหาทำ aisle seat aisle seat หรือเราอยากจะบอกว่า aisle seat please aisle seat please ทำหน้าอ้อนวอนนิดนึงนะคะ เขาจะได้เลือกให้เรานะคะ หรือ window seat นะคะ ก็ตรงๆเลยค่ะ window หน้าต่าง window seat ที่นั่งติดหน้าต่างนะคะ แล้วเราอยากจะนั่งตรงไหนดี จะนั่งทางเดินดี หรือจะนั่งหน้าต่างดี ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าลุกเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ก็ aisle seat ถ้าอยากดูวิว อยากหลับยาวๆ ก็ window seat แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ เมื่อเราเลือกที่นั่งเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นการจ่ายเงิน แค่เราจ่ายเงิน เมื่อเราจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว e-ticket ต่างๆ ก็จะเข้าไปในอีเมล เราก็เอา e-ticket นั้นมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ สรุปนะคะ การจองตั๋วเครื่องบินมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ อันดับแรกคือเลือก flight ก่อน อันดับที่ 2 ก็คือพิมพ์ชื่อผู้โดยสารหรือ passenger ค่ะ อันดับที่ 3 ก็คือเลือกที่นั่ง อันดับที่ 4 ก็คือเลือก add on หรือบริการเพิ่มเติมค่ะ และอันดับที่ 5 คือจ่ายเงินค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยนะคะ เราจะได้ boarding pass มา 1 ใบค่ะ boarding pass นี้จะเป็นตัวที่บอกทุกอย่างเลยค่ะ ว่าเราจะขึ้นเครื่องกี่โมง จะขึ้นเครื่องที่ประตูไหนนะคะ และที่นั่งอะไร ทุกอย่างจะอยู่ใน boarding pass ค่ะ ถ้าเราดู boarding pass เป็นไม่ตกเครื่องแน่นอนค่ะ ใน boarding pass ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ส่วนของ flight number นะคะ หรือหมายเลขเที่ยวบิน ตรงนี้เราต้องจำให้แม่นนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่กับเราไปจนถึงกว่าจะออกจากสนามบินปลายทางเลยค่ะ หลังจากที่ flight number แล้วก็จะมีในส่วนของ boarding time boarding time นะคะ boarding time เนี่ยก็จะบอกเวลาที่ ground staff นะคะ จะเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องค่ะ เพราะฉะนั้นเวลานี้คือเวลาที่เราจะต้องไปยืนรออยู่หน้าประตูเครื่องบินแล้วค่ะ แล้วเราจะขึ้นเครื่องบินที่ประตูไหน เราจะไปที่ไหนก็ให้ดูที่คำว่า gate gate นะคะ gate ก็คือประตูที่ใช้ขึ้นเครื่องบินค่ะ เราก็เดินตามลูกศรนะคะ เขาก็จะมีบอกเลยค่ะว่า gate นี้ไปทางนี้ gate นี้ไปทางนี้นะคะ ก็ดูให้ดีค่ะ อย่าไปดูเวลาที่มันเขียนว่า departure time เด็ดขาดนะคะ เพราะว่า departure time คือเวลาที่ล้อเครื่องบินหมุนค่ะ ไม่ใช่เวลาที่ประตูเครื่องบินปิด ถ้าไปเวลานั้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นค่ะ ตกเครื่องแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราดู boarding time เป็นแล้ว ถ้าเราไปเช็คอินเร็ว เราก็อาจจะเดินช้อปปิ้งนะคะ ไปหาอะไรกินที่อยู่ข้างใน gate ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราช้อปปิ้งเพลินลืมเวลานะคะ มันก็จะมีเสียงประกาศค่ะ เป็น Final Call เสียงแบบนี้
Attention please, this is the final call of EDL Airlines. Flight EDL 2021 to Seoul is now boarding at gate number D5. Please board at gate number D5 immediately. Thank you.
ค่ะ เมื่อได้ยินเสียงนี้นะคะ ให้จำเอาไว้ว่า ประตูเครื่องบินกำลังจะปิดแล้ว วิ่งได้ให้วิ่งเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นตกเครื่องแน่ๆค่ะ เมื่อเราถึงสนามบินปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เราออกจากประตูเครื่องบินกำลังเดินไปตมนะคะ จะมีเสียงประกาศหนึ่งเสียงข้อความแบบนี้
Attention please, passenger on arrival of EDL Airlines, flight EDL 2021 from Bangkok. Please select your baggage at belt number 10. Thank you.
ค่ะ เสียงนี้นะคะเป็นเสียงประกาศแจ้งค่ะ ว่าเราจะไปเอาสัมภาระที่หมายเลขอะไร เคล็ดลับการฟังนะคะ ก็ให้ฟัง flight number ของเราอย่างเช่น flight number ของเราก็คือ EDL 2021 แล้วจะมีคำว่า belt number belt number คำเนี้ยหลังจากนั้นก็จะเป็นหมายเลขของ สายพานกระเป๋านะคะ หลังจากที่เราออกจากตม.โดยสวัสดิภาพเรียบร้อยแล้ว ก็เดินไปที่สายพานหมายเลขนี้รอรับกระเป๋าได้เลยค่ะ ที่สายพานกระเป๋านะคะ ก็จะมีหน้าจอนะคะ แจ้งเที่ยวบินของเรานะคะ เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่า โอ้ ใช่ถูกต้องเรามาถูกต้องแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครฟังไม่ทัน ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วเราจะรู้ได้ยังไง หลังตม.นะคะ จะมีป้ายแจ้งสายพานกระเป๋าหน้าตาแบบนี้ ก็ ให้ดูนะคะ ไปยืนเล็งยืนดูยืนหาเที่ยวบินของตัวเองนะคะ เขาก็จะแจ้งเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากออกจากตม.มาแล้ว ก็ไปหาดูได้ค่ะจาก ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่นี้ทุกคนก็ออกเที่ยวกันได้อย่างสนุกสนาน และเที่ยวกันได้อย่างสวัสดิภาพแล้วจ้า เห็นไหมคะว่าการไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่ทำตามขั้นตอนนี้ ไปอย่างใจเย็น แค่นี้ทุกคนก็เที่ยวด้วยตัวเองได้แล้วค่ะ หมดโควิด อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะครูแคทก็จะไปเหมือนกัน สำหรับวันนี้นะคะ เที่ยวทิป by ครูแคท part ที่ 2 ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้า Thursday Morning จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Attention please, passenger on arrival of EDL Airline, flight EDL 2021 from Bangkok. Please select your baggage at belt number 10. Thank you.